You can hear it from the future. You can hear it from the
สวัสดีครับน้องเน
สวัสดีครับพี่บิววันนี้เจอกันที่อีกแล้วนะครับ เป็นสนามที่ สอง แล้วครับพี่บิววันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
วันนี้เราอยู่กันที่สนามอาสมหมายหรือสนามหนองค้อนั่นเอง
ก็เป็นกิจกรรมทดลองขับนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE นะครับ พลังแรงท้าลอง สัมผัสเครื่องยนต์ สองจุดสอง แบบจริงจังเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมที่เขาว่าเร็วขึ้นแรงขึ้นประหยัดขึ้นนั่นเอง
ครับแล้วจะเป็นยังไงในบรรยากาศแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
Roar like a monster.
You can hear it from the
I wanna rock that beat. I wanna roll up my sleeves. My force, my energy, stay undefeated.
You can hear it from
เป็นยังไงบ้างกับการทดลองขับวันนี้ครับ
ก็สุดยอดเลยครับ ก็ออกไปความเร็วดี เบรกดี ช่วงล่างดีครับ แล้วก็เครื่องแรงมาก
อันนี้ทั้งนั่งทั้งขับเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวขออีกหนึ่งท่านหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับทดลองขับเครื่องยนต์ สองจุดสอง วันนี้
ก็ตัวใหม่นะครับผมชอบเรื่องระบบเกียร์ครับ แล้วก็เขาต้นจะดีกว่าของเดิม
เพราะว่าเป็นเกียร์ splash speed ด้วยใช่ครับ
ใช่
เพราะว่าการเข้าเกียร์อะไรเงี้ยจะรู้สึกเนียนกว่าถูกไหมครับ
เนียนมากเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับ เวลาเข้าโค้งเป็นยังไงบ้างครับ
เข้าโค้งนิ่มดีครับ
มั่นใจดีไหม
ครับผม
โอเค
ครับ
ก็ถือว่าการพัฒนาของเครื่องยนต์จาก หนึ่งจุดเก้า เป็น สองจุดสอง ถือว่าการตอบโจทย์ครั้งนี้ถือว่าดีมากไหมครับ
ครับดีมากดีมาก
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง MaxForce ของเรา
โอ้โหนักขับเขาขับดีมากนะ พาผม drift อ่ะ นี่ สองจุดสอง จริงหรือเปล่าเขาจึงตกใจนะแบบแรงมากครับ แล้วขนาดตอนทางโค้งเนี่ยพอ drift เสร็จปุ๊บเนี่ยปกตินะทางโค้งเนี่ยถ้าเหยียบมันจะไม่มันยังไป อันนี้ถ้าเหยียบเนี่ยหลุดได้เลยนะ มันแรงมากเลยครับ
รู้สึกมันมากอ่าปกติตอนที่ไปลองที่สนามช้างเองก็ว่าสนุกแล้ว พอมานั่งลองให้นักแข่งจริง ๆเขาลองขับ
ถ้าได้ยินชื่อของตัวเองนะครับรีบยกมือก่อนนะฮะ
ไปได้อีกแล้วก็เขาบอกตลอดเลยว่าเออถ้าปกติเนี่ยเนี่ยเทียบเท่ากับรถแข่งอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ต้องจูนไม่ต้องอะไรเลยเนี่ย
หลังแล้วนะคะปิดกล่องแล้วนะคะ
ใครอยากได้รีบจองมาเลยเพราะว่าตอนนี้กระแสกำลังมา แล้วก็คนแห่กันมาจองนะครับ ยังไงสนใจยังไงติดต่อได้ทุกสาขานะครับของอีซูซุตะวันออกแล้วก็เซลล์ทุกคนพร้อม standby อยู่แล้ว ใช่ไหม
ใช่ครับผมพร้อม
ใช่ครับ
พลังเต็มร้อยครับผม
ความรู้สึกเป็นไงบ้างได้ทดลอง สองจุดสอง วันนี้ครับ
การตอบสนองตอนช่วงต้นนะครับ ขับดีมากครับผม แล้วก็ช่วงระยะเปลี่ยนเกียร์ช่วงล่างถือว่าโอเคครับผม
วันนี้ก็ถือว่าจัดกิจกรรมนะครับมาทั้งวันแล้วนะครับ ก็อาจจะขออนุญาตในส่วนของพี่ๆนะครับลากันนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสามารถติดต่อได้ที่
ISUZU EASTERN ทั้ง เก้า สาขานะครับผม
ใช่ครับผมของเรามีทั้งหมดทั้งเก้าสาขา สามารถติดต่อได้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีหนึ่งกับเนกับพี่บิวในคลิปถัดไปนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ